สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพี่ดาแม่นปั๊วะนะคะพี่ดาแม่นปั๊วะจะมาพูดเกี่ยวกับ ชาวราศีเมษประจำเดือนตุลาคมว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องอะไรบ้างหนึ่งเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพร่างกายว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะประจำเดือนตุลาคมนี้แล้วก็วิธีการแก้ไขว่า จะ แก้ไขแบบไหนนะคะแล้วชีวิตเราจะดีขึ้นหรือรุ่งเรืองในหน้าที่การงานก่อนอื่นเลยพี่ดาขอแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ดาแม่นปั๊วะแล้วก็ถ้าใครที่แชร์ให้พี่ดาพี่ดาก็ขอให้รวยรวยรวยสวยสวยสวยหล่อหล่อเฮงเฮงเลยนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับการแชร์ขอบคุณค่ะ อันดับแรกเลยพี่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับการงานชาวราศีเมษการงาน ของเดือนตุลาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานของคนราศีเมษเดือนนี้จะโดนการกดดันนะคะเพราะมันมีเลขกดดันกันอยู่มีดวงดาวดวงหนึ่งที่การงานอาจจะมีคนที่มิตรผู้คนที่มาเกี่ยวข้องมากดดันนะคะแต่ก็ถือว่ามันมีเลขเทพเข้ามาช่วยนะคะ เลขตัวนี้จะเป็นเลขที่เหมือนเกิดปาฏิหาริย์จากการที่เรามีปัญหาเรื่องการงานนะคะการงานนั้นเราจะผ่านไปด้วยดีแล้วก็ มิตรผู้คนที่มาเกี่ยวข้องจะกดดันเรายังไงถือว่าเราผ่านไปได้นะคะสำหรับในเรื่องการงานการเงินนะคะทีนี้มาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะในเรื่องการเงินของชาวราศีเมษประจำเดือนตุลาคมนี้ การเงินอาจจะดูเครียดตึงเครียดนิดนึงนะคะแต่คุณไม่ต้องตกอกตกใจไปนะคะเพราะว่าการเงินของชาวราศีเมษในช่วงเดือนตุลาคมนี้ถือว่าการเงินของเราจะได้มาจากผู้คนที่มาเกี่ยวข้องนะคะมิตรผู้คนที่มาเกี่ยวข้องก็คือเช่นเรื่องอะไร หนึ่งอาจจะมาจากเพื่อนฝูงญาติพี่น้องหรือลูกคนในครอบครัวนะคะแต่เครียดแน่นอนตอนแรกคุณจะต้องเครียดแน่นอนนะคะแต่สุดท้ายนะคะประมาณกลางๆเดือนไปแล้วนะคะจนถึงปลายเดือนในเรื่องการเงินของคุณจะเริ่มคลี่คลาย นะคะสำหรับนักเสี่ยงโชคนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการเงินคุณเสี่ยงโชคเลขใกล้ตัวเลขใกล้ตัวของคุณมีเลขอะไรมั่งเช่นเลขใกล้ตัวของคุณจะมีเลขทะเบียนบ้านรถ วันเกิดปีเกิดของตัวเราและลูกคนในบ้านก็ได้นะคะถ้าคุณชอบเสี่ยงโชคหรือซื้อลอตเตอรี่นะคะคุณติดเอาไว้เล่นพอหอมปากหอมคอนะคะสำหรับชาวราศีเมษส่วนเรื่องความรักของชาวราศีเมษในช่วงประจำเดือนตุลาคมนี้คุณอาจจะมีการยียวนกวนประสาทกันนะคะแล้วกดดันกันไม่ได้เรื่องอะไรนะคะเพราะต่างฝ่ายต่างมีปัญหาเรื่องงานแล้วเหนื่อยเรื่องงานนะคะหรือเรื่องการเงินช่วงนี้อาจจะตึงเครียดนิดนึงนะคะแต่ยังไงถ้าคุณรู้จักถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะในเรื่องการเงิน คุณก็จะผ่านไปได้นะคะให้ใจเย็นๆนะคะทุกอย่างคุณจะผ่านไปได้นะคะแล้วสำหรับเรื่องสุขภาพร่างกายของ ชาวราศีเมษประจำเดือนตุลาคมที่ควรระวังเลยนะคะหนึ่งเกี่ยวกับช่องท้องนะคะ แล้วก็อาจจะปวดหัวนะคะไมเกรนคนที่มีโรคเก่าๆเดิมๆก็ควรระวังนะคะปวดหัวนี่จะมีโรคอะไรบ้างความดัน ไมเกรนนะคะเป็นหวัดภูมิแพ้อะไรช่วงนี้คุณต้องคอยระวังนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีเมษแต่ยังไงคุณผ่านพ้นไปได้การเสริม สิ่งที่พี่ดาจะมาแนะนำในการทำบุญเสริมดวงก็คือ 1 คุณต้องไปทำบุญถวายผ้าไตรจีวรนะคะหรือไปปล่อยปลานะคะกี่ตัวก็ได้นะคะ ปลาที่เขาอยู่หน้าเขียงในตลาดสดอะไรอย่างเงี้ยคุณไปปล่อยและอธิษฐานให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะผ่านไปได้ค่ะ แล้วก็ขอ พี่ดานะคะขอให้ น้องๆหรือเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มาฟังคลิปพี่ดานะคะไปทำตามอย่างที่พี่ดาแนะนำแล้วทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ดาก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาฟังคลิปพี่ดานะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ